นี่ เอาละวะ มึงเปี้ยเลย
วางไว้นะ
เออนะ
อย่าให้เขาเห็นนะ อายเข้าแย่เลย เออเออเออเฮ้ย
เฮ้ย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  โอ้โอ้โอ้
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้โห เฮ้ย
ตูด
ใครอะทำท่าไวทู
ตูด
ใคร แม่ทำท่า วาย ทู เค ซะด้วย
นะพี่สาวกู พี่กระถิน
เอากางเกงพี่มาใส่
เออมันซักอยู่ บังไว้ก่อนบังไว้ก่อน
เร็วๆนะ กูก็อายตูดกูงั้น
เออ เดี๋ยวเดี๋ยว
กูก็ไม่เคยเล่นทางนี้ไว้ห้า
เออ
เออใส่แล้วใช่ไหม
ได้แล้วได้แล้ว
อะไรมาเดี๋ยวใส่เสื้อให้
เออ โอ้ใจหายแวบเลย
โอ้ย ล่อไว้มึงล่อไว้นี่แค่ใส่กางเกงนะมึงล่อขนาดนี้
เฮ้ย
แม่เจ้าโว้
คนจะเป็นเจ้าอาจจะเป็นเจ้าของบ่อกุ้งอ่ะ
เออ นี่นี่นี่อ่ะ
เออ รู้ซิปก่อน เดี๋ยว โอ้โห เฮ้ย แป๊บเดียวมีปีกแล้ว
ไม่ใช่ มึงต้องสอดอันนี้มาด้วย
ไม่ทันแล้ว
ชิบหายนี่มันเสื้อโต๊ด
อะเสื้ออะไรนะ
เสื้อโต๊ด
โต๊ะอะไรละกัก
เออนั่นแหละเสื้อกั๊ก เออลองใส่ดิ มึงบ้า มึงมาล่อซะแล้วไอ้เฮ้ย ล่อจริงๆล่อจัดจัด
เป็นไง
มันเอียงไปหน่อยวะกูว่า
พอดีไหม เออพอดีป่ะ
เอามึงให้กูมั่งกูมั่งเดี๋ยว
พอดีเลยนะเดี๋ยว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 บังให้
งั้น งั้นมึงเนี่ยเป็นองค์พานุวัตรกูเนี่ยจะเป็นไอ้รัชดา
เออ มามามาทอดทอดเลย
เออกูกูเปลี่ยนกางเกง มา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 มึงบังตูดให้กูด้วยนะ
เออ
กันตูดให้กูด้วย
ได้ได้
ต้องเดชต้องเดาไม่ได้
โอ้โห
เสื้อเสื้อนี่ก็ต้องทอด
แม่เขาข้ามแล้วล่ะ ข้ามอะไรนะ
ไอ้ที่
อะไร
ไอ้ไง ยังไง
ห้า
เฮ้ยมึงบังตูดกูไว้อย่างเดียวเลย
ก็หันไปมองนะใครเขาข้าม
มึงจะหันไปมองทำไม
กูยังไม่ได้ทอดเลยเขาข้ามรอแล้ว
เข้ามาดู ใครจะข้ามรอกูละ
เอ้ยไม่ต้องห่วงกูบังให้อยู่ไม่มีใครเห็นหรอก
เออ มึงบังตูดกูไว้นะ
เออเออ ได้
เออบังตูดไว้
เออ ได้บังตู้อยู่
นี่ ไอ้นี่ ให้ให้บังตูดมึงก็ตามตูดกูอย่างเดียวเลย
ช้าหน่อยพี่เขาก็ชัตเตอร์ไม่ทัน
มึงจะให้เขากดทันทำไมเหรอ
เอาเอาจะท่ายก็ท่าย
ไอ้ที่ ไอ้ที่ไอ้ที่ไม่
นานๆจะเล่นเอา
ไอ้ทิ้งไอ้คนไม่ดี มึงไปห้าสั่งกระซี่มาดีกว่าไม่ต้องบังให้กูแล้ว
เออ แม่
กูอาย
มึงนี่ เห็นไหมล่ะฮะบอกให้บังก็บัง นะ
เออสั่งกระซี่หานั่งแม่งตรงนี้เนี่ย กูอายเข้า เออ
มึงเปลี่ยนเร็วๆนะ
เออมึงไม่เห็นกูใช่ไหมล่ะ
ไม่เห็นเลย
ไม่เห็นเป็นไม่เห็นดิวะ เอ๊ะนั้นมันก็สบายใจ แล้วมึงไม่บังให้ดี ไอ้ยิบให้คนรู้หมดว่ากูขี้เยี่ยวไม่ไม่รู้ตัวเนี่ย
เสร็จยัง
จะกำลังจะ จะรีบไปไหนแล้ว
ก็กูมองไม่เห็น
กางเกงไอ้นั่นกูต้องห้าอะไรมิดมัด และของของคนในเมืองนี่เขาใส่กันยังไง มึงไม่เห็นกูนะ
ไม่เห็น
ไม่เห็นเป็นไม่เห็น
มึงรีบใส่เลยเดี๋ยว
แค่นี้กูก็สบายใจ
พี่ข้างล่างเขาจะตายแล้วเร็ว
เราจะรีบไปไหนแล้วก็ต้องดูรถต้อง
พอดีไหม ไหนพอดีไหม
พอดีเลย
เออ พอดีไหม
พอดีเลย ไอ้ห้าเห็นตัวใหญ่ๆนอนเท่ากูเลยเป๊ะเป๊ะ
เอาละ
หกสามสิบ
พอดีแน่นะ
เฮ้ย อะ
พอดีแน่นะ
พอดีพอดี
พอดีไหม
โอ้ ลิเกผีชีพคืนนี้กูอะ ไปยังวะ
ไปไป
อะ
ทิ้งไว้ทิ้งไว้
ถึงไหมก่อนเนี่ย
ไปแค่นี้ละ
เออ
เฮ้ยอันนี้มึงเก็บไว้เลย
เฮ้ยกางเกง
สำคัญเนี่ยสำคัญ เก็บไว้นะ อย่าให้หายพอดีไหมนะ
ไปคืนฟ้า
พอดีไหมพอดีไหม
พอดี
ไปเร็ว
ไป
เฮ้ยมีคนมาแล้วไปไปไป
ได้ยินเสียงคนมาจึงได้รีบไป เป็นเวลาเดียวที่กันหินผ่านมา